เวียดนามตกรอบรองชนะเลิศ โดนอินโดนีเซียที่เล่น สิบ คนยิงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เกมนี้อินโดนีเซียนำเวียดนามตลอด ก่อนมาโดนตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ในช่วงท้ายเกม แต่อินโดนีเซียมาทำประตูชัยได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ เก้าสิบ บวก หก ทำให้อินโดนีเซียครับเล่น สิบ คนชนะไป สาม ประตูต่อ สอง อินโดนีเซียเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศ รอพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเมียนมา ซึ่งจะเตะกันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เวียดนามไม่มาตามนัดครับ โดนอินโดนีเซียยิงนำตลอดเลยครับ แล้วก็มาโดนประตูชัยครับ นาทีบาปนาทีที่ เก้าสิบ บวก หก ทำให้เวียดนามตกรอบรองชนะเลิศครับ ไปรอชิงเหรียญทองแดงครับ